โห เป็นแพเลยนี่
ดาไปอยู่นั่นน่ะดี
นี่ปูนี่เห็นไหมเนี่ย
มีดาว่าตักง่าย
โห เป็นแพเลยเนี่ย เนี่ยมันเกาะขึ้นเป็นแพเลยเนี่ย นี่ปูนี่เป็นแพเลยเนี่ย เร็ว
เจ็บมือว่ะ
มือไปควานระวัง
ปู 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 ส่องมานี่ เป็นแพปลาเลยนี่ นี่ นี่
ง่ายจะตาย
ความเยอะจัดอะ มันขึ้นเป็นแพเลยอะ
โอ้โห
โคตรปลาเลย
มันดัน มันดันเข้าไปอะ
ยกไม่ไหวก็ง่ายนะ
มันได้ปลาล้วนน่ะ มีอะไรบ้างมันนี่
หน้ารถไถ
ปลาเนี่ย ปลาส่วนใหญ่เลยล่ะปู
จะทับกันตายหมดเลยสิ
ใส่กะมังเด้
กะมัง
ไม่มีปลาช่อนสักตัวเดียวเลยนะ
โอ้ ดูดิ มันแพเลยเนี่ย อยู่ข้างหลังหนู ตักเท่าไรก็ไม่ยุบเลยอะ
หวังจะ
ตักเท่าไรก็ไม่ยุบเลยเนี่ย
ตักก็จะน้ำไป
โดนดันแห้งก็ได้
ฮะ
หน้ารถไถหน้าที่นั่งกันน่ะ
เมื่อกี้หนูยังจับเบสิกนะ ตัวเล็กๆ ตามหลุมตามแอ่งอะ นี่ จกเอา จกเอาจนเลือกไม่
ปลาแข็ง ปลาแข็ง
เข้าไปเกินจริงเนี่ย
โอ้ ยังอยู่เป็น 10 โลเลยเนี่ย
ยังเต็มอะ
หัวตกเลยนะ
อะไรแม่ โห แม่มีทีมงานช่วยไหมเนี่ย
สาวได้หนู สาว
ปลาหมอ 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 หาไม่แวะเลย ให้ช่วยจับปลาหน่อย
ทำไงแล้วนะ
เออ จับไปก่อนเถอะ
ในกะมังอะ เอาไปใส่ในกะมังไง
เดี๋ยวไปล้าง
ล้างบ้านเลย
กะมังเอาไว้ล้างคนนะสิ น้ำในกะมังเอาไว้ล้างคน แล้วเอามาลูกเนี่ย
อะไร
กระสอบหน้ารถไถน่ะ
มีหรือกันเนี่ย จับใช้น่ะ
มันไม่พอจะใส่แล้วเนี่ย
ไม่พอแล้ว
เดี๋ยวเอามาอีก
ตอนเนี้ยปลาอยู่ในกางเกงหนูหมดแล้วเนี่ย
เกงหมดเลย
โอ้ย โอ้
อยากใส่ไปด้วยอ่ะ ก็แลดูเยอะใหญ่เลย นี่
เอาพอเอา
เนี่ยกระป๋องก็จะไม่พอ
มันดีนะยายังหมาเนี่ย มาช่วย
มาดูเฉยๆอาบน้ำเสร็จว่าจะไปตลาด
เสริม ช่วยเสริมว่างั้นตัวไม่พอเล่นอ่ะ
ฮะ
ตัวเสริมอ่ะ
แช่ช่องฟิต เนี่ย ล้างให้เอี่ยมแล้วแช่ช่องฟิตแล้วเอามาทำให้มันสงบไปก่อน ไม่งั้นไม่ไหวอะ
แล้วเราขังก็มังไม่ได้เลยอามันก็ไม่ตายนะ
ได้
เนาะขังไว้เช้ามั่งก็ได้
ขี้เกียจแก้ไปเจอฉัน เยอะว่ะ
เดี๋ยวมันสงบเอง
เอออาทำได้มันดีตัวใหญ่นะเนี่ย
โอ้ย ถ้าเกิดว่าตัวใหญ่นี่บ่อแตกแน่เลย
อาตัวใหญ่นะเนี่ยยาออกหมดเลยน่ะหัวหมูน่ะ ยา
ดูด้วยนะมันไปจกตรงดินน่ะ หนูว่าพม่ามาเก็บตูดแล้วหนูว่าเขาก็ได้กินนั่นน่ะ
ได้ เดี๋ยวต้องเรียกให้พม่ามาเก็บวะ
ถ้าเขารู้จักมาเก็บนะ
นี่ที่ไหนเนี่ยพม่ามีอีกเนี่ย
อยู่ใน
อ๋อพม่า ไม่ใช่เขมร
เขมรจะกลับไล่กลับไปไงอ่ะ
ไม่ใช่ครับ
เรียกพม่ามาเก็บปลาแล้วเราต้อง
ถ้าล่วงที่กล้าล่วง
สู่โลเคยชอบเนี่ยทำอะไร สู่โลแล้วชอบจัดเลยนะปลาเนี่ย
ชอบเปล่าก็ไม่รู้มั้ย
มันบอกไม่มีตัวนะมันว่า
โทรสิอ่ะ
ว่าจะให้มาเอาเลยเนี่ย
ไม่งั้นมืดนักไม่เสร็จนัก
เยอะแยะเลยเนี่ย
ย่าขนาดตักขนาดนี้ยังบุบบิบบุบบิบเต็มอ่ะ
ขอหารถมาเอา
ให้ย่าโถให้เขามาช่วยเถอะ
เยอะแยะเลยเนี่ยไม่หวัดไม่ไหว
เนี่ยมา
เอากระสอบมาเลยเนี่ยเยอะแยะ
ตักจวงได้ก็เอาไปเลย
เดี๋ยวจะให้ปลาเยอะจัดเอาขึ้นมาหมด
ลูกมาดิ เนี่ยมันไม่ใช่ น้อยๆนะมันบุบบับขนาดเนี้ย โถ
มันมาหมดแล้วมั้งในป่าอ้อยอ่ะมันอยู่นี่หมดเลยเนี่ย
พ่อ เดี๋ยวแกงเรามันจะเสร็จตอนไหนนะโดนนะ
มันไหล
จะต้อง50 ไร่นะ
ไม่รู้สิเนี่ยมันจะ
ตัวใหญ่ไปป่านนี้ก็ยังไม่เสร็จนะย้าย ฉีดหมดของแปลง
ย้ายสองที่ 25ก็25มันน่าจะใกล้เสร็จมันจะได้มา ช่วยเรายกออกไปแล้วก็เอามาใส่ มันเยอะมาก
จ่ายไปแล้วมั้ง อะไรจะไป
เยอะจัดงั้นอ่ะ ไม่หวัดไม่ไหวแล้วมาดูเถอะ
เนี่ยใครจับได้นะให้เขาแบ่งให้เขากินไปเลยเนี่ยใครจับได้เอาไปเลยเนี่ย
ฮะ
เอาคนของเราก่อน
ไอ้แทน
เอ๊ะแต่ละคนของเรานี่เนี่ย
ไอ้เทศมาจับปลาไม่เล่า
ไม่ห่วงละ
จะให้มาจับปลาเนี่ยเยอะแยะหมดเนี่ย
หน้าลงสีเนี่ย
มาเลย
อยู่หน้าโรงสีเนี่ย
ขนาดหนักเลยไอ้
จับไม่ไหว
เอาตะกร้ามาซ้อนด้วยถ้าจะมา
ย่าบอกให้เอากระสอบมาเลย
กระสอบ
เอากระสอบปุ๋ยมาด้วย
มาหลายๆลูกเลย
นี่ไม่มีแล้วกระสอบเต็มหมดแล้วนะ
หมาเปล่า
เยอะจัด เยอะจัดอามาเลย
มาเหอะเชื่อหนู
เยอะ
มาเฮ้ยเดี๋ยวแจ้งว่าหา
เอากระสอบมาหลายๆ
เออ
เอามากระสอบมาเลย
ลูกเลย
ไอ้แจ๊ไอ้ไฟมันบอกเยอะแยะหมด
จับไม่ไหวแล้ว
มาเหอะเชื่อหนู
เอากระสอบเอากระก้าขนมจีนอ่ะ
มาเปล่า เอากระสอบมาด้วย
มาเลยนะ
แล้วก็เอาตะกร้าขนมจีนมาตักเลย
ขนมจีนลูกใหญ่ๆอ่ะ
เอาตะกร้าขนมจีนมาตักเลยตะกร้าแบบ
ลูกใหญ่อ่ะ
ลูกใหญ่หน่อยอ่ะ
เยอะจัดมาเลยอามาดูเนี่ย
นี่
ป่ามันรวมหน่อยป่ามันรวมแอ่ง
โอ้โหอย่างเยอะเลยอะมาเหอะ
แค่บอกอย่างเยอะเลยนะตั้งหลาย
นิดเดียวเนี่ย
มาเวอะ
สอบนะแต่ตัวมันก็ไม่ค่อยโตหรอกนะแต่เยอะ
มาไวๆเลย
ทอดกรอบจัง
วันนี้ก็ไม่เสร็จสักเนี่ยทำไมมา
มาไวๆเลยเดี๋ยวมืด
มาเลยมาเลย
เอากระสอบมาเลย
เอากระสอบมาด้วยเด้อ
มาไม่ไหวเดี๋ยวมืด
เดี๋ยวมืด
กลัวมืดกลัวมืดกลัวมืด
เนี่ยเข้าไปในแจ้แล้วเนี่ย
เออเอาที่ตักตะกร้ามาด้วยแล้วก็เอาเจ้ากระสอบมาด้วย
เนี่ย
สอบมาสักสองสามลูกนะ
ขนาดตักขนาดนี้ยังไม่
ใบสองใบก็ได้
ยุบเลยเนี่ย
เออ
เอามาเยอะๆเอามาเยอะๆสอบ
มาเยอะๆแค่
โห ครับนี่ตายหมดเลย
พันแล้วนะ
นี้เด้อเออแค่นี้ เออแค่นี้แหละ
หนูหิ้วไปใส่ในกระมังได้มั้งเนี่ย
หิ้วไปใส่ในกระมังกันดีไหม
เนี่ยไปสองไอ้เนี่ยมันจะได้หายใจได้มั้งอ่ะ
โอ้เดี๋ยว แค่นี้เด้อ
หิ้วไปสองมือได้ไหมเนี่ย
ได้
ไปตรงนี้ดิ
เดี๋ยวมันมา
เดี๋ยวไปตกลมขึ้นมาตั้งหลังพ่อนี่
หนูช่วยกันนะเราลากไปนู่นก่อนนะ
เดี๋ยวให้หนูไปทีละอันก่อน
เอาไม่เอาไปสองมืออ่ะ
ใจเย็น เดี๋ยวสิอ้อมก่อน
เนี่ยก็แป่งก็เปิงอ่ะเนี่ยก็แป่งนี่ก็ได้เนี่ย
โอ้ก็แปลกไปไม่ไหวอะเอาไอ้นี้มา
เก่ง
เนี่ย
ลากนี่ละ
ใครโทรนะแม่
โตก็ไม่รู้ โอ้ไม่รับแล้วมือหมอมอย่างเงี้ย
ถ้าขังน้ำมันจะตายนะหนู
ตอนลิ้นนั่นแหละ
มันจะอมดินนะดิ
แม่อย่าไปใกล้น้ำนะ
โอ้ย หนักว่ะ
โอ้ใส่น้ำแล้ว
อย่าไปใกล้น้ำเดี๋ยวแม่ได้ไปจับปลาในน้ำ
เดี๋ยวจะเอาน้ำมาไงน่ะ
ล้างนอกก่อนดิ
มันไม่ได้ล้างด้วยนี่มันแค่ขี้โคลนนะดิ
เอาไว้ในกระสอบไม่ตาย ใส่น้ำมีโอกาสตาย
เดี๋ยวปลามันกระโดดอะดิ
ไม่โดดนัก
โยมหิ้วมาไงไหวอ่ะ
ขายไม่ตายมั้งถ้ายังถก ไข่
แต่หนูบอกแล้วถึงให้พ้นน้ำอ่ะ
พอแล้ว
เฮ้ยใส่อย่างนี้เลยไง
แต่อย่างนี้แม่ได้จับปลา
พอแล้ว เอาไว้ในกระสอบนั่นแหละ
เต็มเดี๋ยวก็กระโดดต้องจับอีกนะเฮ้ยพอแล้วเอาตะกร้าตักใส่นั่นเลยใส่ถุงเลย
เดี๋ยวตายหมดเลยถ้าใส่อ่ะ มันใส่จนล้นเลยแล้ว เอาน้ำออกมั่งเอ้าเน่กระมังนี่
แม่ได้จับปลาแน่พ่อตอนนี้มันไม่มีน้ำมันมีแต่ปลา
เนี่ยมาเอากระแป๋งมาหิ้วเนี่ยเฮ้ย มาช่วยนะแม่หิ้วกระแป๋ง
น้ำเอาไว้ล้างมือ
พอแล้วอย่าเอาน้ำมาอย่าปลาไปใหญ่เนี่ย
ถังแห้งๆไม่เป็นไร
อยู่ตรงนี้ดีแล้วอย่าไปเอาตรงมา
หนู มีน้ำอะไรกระมังอ่ะ
มีแต่ปลา
ถ้าเอาน้ำไว้ตายหมดเลยนะ ตอบหน้ารถมีกี่ลูก
ปลา ปลาหมอขนาดหนัก
จะมืดนะเนี่ย ถ้าไม่ไหวแล้วก็แล้วเนี่ย จับก็ไม่ไหวแล้ว เนี่ย